ค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมงานวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ได้ลงมาส่งรถที่อำเภอปลายพระยาค่ะ จังหวัดกระบี่นะคะ เดินทางจากที่ร้านก็เป็นจังหวัดอุดรธานีนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ มาถึงที่กระบี่นี้ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กม.ค่ะ ลูกค้าจบออนไลน์สำหรับคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้นะคะ ตัวรถใบดันผานพวนละค่ะ แล้วก็มีลูกค้าซื้อรถตัวตัดหญ้านะคะ ของแบรนด์ตราเพชรขนาด หนึ่งจุดสี่ศูนย์ เมตรเพิ่มนะคะ ทางร้านก็ลงมาจัดส่งค่ะ เดินทางสองวันน่าจะกลับอีกสองวันนะคะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ค่ะ ยังไงก็ขอให้ลูกค้านำรถมาใช้แล้วก็ขอให้ค้ำคูณค้ำคูณนะคะ ค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นสวนยางสวนปาล์มนะคะ เราเดินทางมาด้วยรถหกล้อค่ะ ทีมงานวอเจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ ที่ร้านก็เปิดทำการทุกวันนะคะ แล้วก็มีรถคอยจำหน่ายที่หน้าร้าน มีหลากหลายรุ่นค่ะ มีพวก สามสี่ แรง สามหก แรง สี่ศูนย์ แรง สี่เจ็ด แรง แล้วก็ห้าสิบแรง เจ็ดสิบแรงก็มีนะคะ หรือยันมาสามสิบห้าแรงก็มีค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ตัวตัดหญ้าตัวขุดมัน ตัวยกร่อง ตัวปั่นดินค่ะ พวกผานพวนต่างๆ พวกอะไหล่ต่างๆนะคะ อะไหล่รถไถของคูโบต้ายันมาค่ะ ก็มีคอยจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่จบออนไลน์แบบไม่ต้องมาดูขึ้นไปดูรถนะคะ ก็โอนมัดจำแล้วทางร้านก็ลงมาส่งค่ะ ซื้อขายกับทางร้านวอเจริญแทรกเตอร์ก็หายห่วงนะคะ มีร้านจริงมีตัวตนจริงค่ะ ขายเองไม่ได้ผ่านเซลล์นะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ มีเจ๊กับเฮียลงมาส่งเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของร้านค่ะ <laughs> ตัวตัดหญ้าตาเพชรนะคะ ของดีของจังหวัดเลยค่ะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงสั้นๆนะคะ